สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Stagflation นะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับอะไรที่มันมีสาระอีกแล้วครับผม วิธีการขุดประมูลของเว็บประมูลนะครับผม ก็เว็บประมูลก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผม เฮ้ย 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 อ้าวชิบหายปิดไปเลยกำแป๊บแป๊บแป๊บ เงิบเงิบเดี๋ยว เฮ้ย เออ เฮ้ย ครับ เว็บประมูลก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ให้เราสมัครไอดง ไอ ดี แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะผม ไอยืนยันตัวตนเนี่ยต้องใช้เบอร์โทรหนึ่งเบอร์โทรต่อหนึ่งครั้งนะผม วิธีทำก็อ่านในประมูลนะก็ได้ มันมีบอกอยู่นะผม พอเราได้ ไอ ดี ทุกอย่างมาแล้ว ให้เราโหลดโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มันใช้ในการขุด ผมแนะนำ ดักดิกครับ เพราะว่ามันรู้สึกจะง่ายสุดแล้วนะ ครับ พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะให้เราใส่เซิร์ฟเวอร์ ไอ ดี สอบถามจาก จี เอ็ม เอ่อ ผมขอยกตัวอย่างเป็นเซิร์ฟเวอร์ของทางที่ผมเคยเล่นอยู่นะ นี่ดีกว่า เฮ้ย กดผิด ครับ อืม นี่ครับ B O L T R O อุ๊ ไม่พบเซิร์ฟเวอร์ กำแล้วกันกู ชิบหายแล้ว อ๋อ นี่ไง สมมติว่าเราถอดของ ไอ ดี พอดอันนั้นไปนะครับ เอาของไม่แนะนำเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะ เพราะถือว่าไม่เกี่ยวกัน กระทู้ที่ขุดจะขึ้นมาเป็น ยู อาร์ แอล ของลิงก์นะผม อย่างเช่นนี่ เจ แปดหกสี่หกหกศูนย์ นะครับผม โอ้ย เสร็จแล้วเราก็ให้เพิ่ม ไอ ดี ประมูลลงไปครับ user name กับ password ของเราใส่ละครั้ง ใส่ครั้งละหลาย ไอ ดี อ๋อ นี่คือการใส่ครั้งเรื่อยๆ นี่คือ ไอ ดี ของ ไม่ใช่ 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 ไอ ดี ผม ไอ ดี ผมกับพวกนี้ไม่เกี่ยวกัน พอเราใส่ ไอ ดี ปุ๊บใช่ไหมครับ ตอนนี้คือแต้มเข้า ไอ ดี ให้เราใส่ ไอ ดี สมมติที่แต้มเข้า สมมติว่า ไอ ดี ผมก็จะเป็น เป็น สมมติว่าจะเป็น เป็นอะไรดีอะ เอาไงดีวะ ไม่รู้ใส่อะไรดี นี่นั่น ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเขียนตามภาพเลยครับ สาม สี่ หก คิว เจ สอง แล้วก็จะมี delay ในการโหลดภาพ สามสิบห้า วิ delay ในการโพสต์ภาพ ยี่สิบ วิ และขุดครั้งละ สาม กระทู้ครับผม ปรับเพิ่มไม่ได้นะ ขุดกระทู้นี่มากสุดแค่ห้า delay โพสต์ภาพคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือต่ำสุดแล้ว เฮ้ย ใช่ป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกแล้วครับ แล้วเราขุดต่อไปเรื่อยๆครับ รอภาพขึ้นแล้วขุดไงครับ เรื่อยๆครับ แล้วก็เกี่ยวกับอาการและอัตราแลกเปลี่ยนของเซิร์ฟเวอร์นะผมว่าเขาใช้ขุดครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่ครับผม โอ้ย หวัดกิน ครับ เป็นเท่านี้คุณก็ได้การขุดประมูลเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ก็ส่วนเรื่องวิธีสมัคร ไอ ดี เนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวสอบถามใต้คลิป เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมาครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ No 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 ครับ